สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ มาพบกับทุกๆคนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Laili shop ด้วยนะคะ ชุดนอนอินโดนะคะ เป็นชุดเสื้อกับกางเกงนะคะ ความกว้างของหน้าอกนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก นะคะ free size นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ ด้านหลังของเสื้อนะคะ จะมีกระดุมนะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ แขนสั้นนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ มีสีสีส้มแดงนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สี mix นี้นะคะ อันนี้คือตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกางเกงนะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ กางเกงเลยเข่านะคะ ราคาอยู่ที่ชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท Laili นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้มส้มแดงแดงนะคะ เสื้อแขนสั้นนะคะ กางเกงเอวยางนะคะ ความกว้างของเสื้ออยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ free size นะคะ อันนี้อีกสีหนึ่งนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท Laili ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เมื่อกี้ชมชุดกางเกงนะคะ อันนี้เราจะมาดูชุดแบบกระโปรงนะคะ ชุดกระโปรงนะคะ แขนสั้นนะคะ free size นะคะ หน้าอกนะคะ จะเป็นกระดุมนะคะ ความยาวของชุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร นะคะ หน้าอกอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก นะคะ สีสวยนะคะ เป็นผ้าอินโดนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เนื้อผ้าเย็นสบายค่ะ อันนี้เป็นสีดำๆส้มๆนะคะ มีลายน้ำเงินเป็นดอกไม้นะคะ หน้าอกเป็น เอ่อ โบผูกนะคะ คอเป็นลักษณะห้าเหลี่ยมนะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ มันไม่ยาวมากนะคะ สามารถสวมใส่สบายนะคะ เป็นชุดนอนหรือเป็นชุดลำลองอยู่บ้านก็ได้นะคะ แขนสั้นนะคะ ราคาชุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ด้านข้างมีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ นี่นะคะ มีกระเป๋าด้วย ชุดกางเกงเมื่อกี้ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ Laili ลืมบอกไปค่ะ มีกระเป๋าด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงคอกลมนะคะ คอจะมีกระดุมนะคะ แขนสั้นนะคะ free size นะคะ ใส่ได้นะคะ ใครที่ร่างใหญ่อ้วน อันนี้สีม่วงนะคะ ม่วงดำนะคะ สวยนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชท Laili นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ มาพบกันทุกๆวันนะคะ เช้า สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ